สวัสดีครับ ผมหนึ่งเดียว <laughs> ตอนนี้เวลาตี 3กว่า ตี 3 40 นาทีนะครับ ผมบันทึกวิดีโอเพิ่งทำเสร็จ เป็นที่น่าเสียดายอยู่พอสมควรครับ งวดที่ผ่านมาผมให้ 6 ผมให้ล่างนะครับ 07 แต่ผมไปเน้นตัวนี้ครับ แล้วก็มันก็ผิดไป ก็ถูกตรงหวยวิ่งนะครับ แต่ว่ามาที่หวยบนนะครับ ผมก็ให้ 6 แต่ถ้าใครไปเอา 6 ไปรูด เอา 7 ไปรูดเนี่ย โดนก็คือว่าได้กำไรครับ แต่ที่น่าเสียดายไปกว่านั้นก็คือ ผมให้ 767 เนี่ย ตามหลักแล้ว ถ้าหลังบ้านการที่ผมคิดหวยไว้เนี่ย หวย 27 ได้มีครับ แต่ผมไปตัดออก มันก็คือตัวเนี้ย ผมไปตัดออก น่าเสียดาย อย่างนั้นก็ถูก 3 ตัวตรงแน่นอน แต่ทีนี้ถ้ามาพันร้อยนะครับ พันร้อยเนี่ยผมให้ 70 ใช่ไหมครับ ผมให้วิ่ง 7 เนี่ย 67 ที่เห็นเห็นเลยครับ น่าเสียดายถ้า 67 นะครับ เอา 67 ไปชน เนี่ย เลขพันร้อยก็คือ 67 นะครับ ชน 27 อะไรเงี้ย มันก็จะถูกงี้เลย 62 67 27 4 ตัวตรงแน่นอน แต่ถ้าเป็นผม ผมจะเล่นทั้งหมดเนี่ยครับ ผมจะเล่นทั้งหมดเลย ผมยกไปประกบชุดตรงนี้ครับ ไปวางไว้ข้างหน้าเนี่ย ผมก็จะถูก 4 ตัวตรงประมาณเนี้ย ผมจะเล่นตรงนี้ หรือบางครั้งผมก็เล่นในหมวดนี้เลย วิธีการเล่นของผมนะ มันความเสี่ยงมันน้อยตรงนี้ครับ แต่ถ้าตรงนี้มันตัดแล้วความเสี่ยงมันสูง แต่ถ้าจะให้มากเนี่ย คนก็ว่าแน่นอน เขาไม่ คนที่ติดตามว่า เอ๊ะ ทำไมหนึ่งเดียวให้เยอะนะครับ <laughs> ให้ขนาดนี้ก็ยังว่าเยอะแล้วนะครับ มันก็เลยเป็นที่น่าเสียดายตัด 27 ไว้ มันก็เหลือ 767 อย่างนั้นก็โดน 3 ตัวตรง แต่ไม่เป็นไรครับ มางวดนี้เลยครับ มางวดนี้เลยครับ ผมให้ตัวนี้ครับ ผมให้พันร้อย 25 เน้นที่ 21 25 นะครับ ให้ 2 หลักสิบ สามตัวตรง สี่ตัวตรงให้อย่างนี้ครับ แล้วก็มี 10 หน่วยบนให้อย่างนี้ครับ ให้ 59 ให้ 5 ครับ เน้นที่ 51 นะครับ 51 59 11 ประมาณนี้ หลักร้อยงวดที่ผ่านมาก็ถูกนะครับ หลักร้อยงวดที่ผ่านมาก็ถูกงี้ ให้ 7 เสียดาย เลขหลักมาหมดครับ แต่ว่าตัดผิด งวดนี้ให้ 156 หลักร้อยนะครับ ผมแคปหน้าจอเลยครับ ผมแคปหน้าจอเลยครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ ขอกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ